สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน วันนี้เรามาพบกับคุณครูทิติมาฉลูพิทักษ์นะคะ เราจะมาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ว่ายังไงคะลูก เด็กๆ ชั้นป .1 พร้อมหรือยังคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะค่ะ แล้วก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับ สระ วรรณยุกต์และก็ตัวเลขไทยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะเริ่มเลยนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะเรียน อ่านชื่อของพยัญชนะไทยแต่ละตัวนะคะ ก็จะมีกี่ตัวคะลูกพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ แต่ละตัวก็จะมีชื่อของตัวเองนะคะ ใน พยัญชนะนั้นค่ะ เรามาเริ่มรู้จักแล้วก็อ่านเลยนะคะลูกหวังว่านักเรียนคงจำได้นะคะ จากที่เรียนในระดับชั้นอนุบาลนะคะ เริ่มเลยนะคะลูกพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเรามาอ่านเลยค่ะ กอไก่อ่านว่ากอนะคะ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอเชออ่านว่าชอเห็นไหมคะมันจะคล้ายๆออกเสียงคล้ายๆกันนะคะแต่มีชื่อเรียกต่างกันค่ะ ทีนี้นะคะ ยอหญิงอ่านว่ายอดอชดาอ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าโถนะคะ ทอนางมุนโท อ่านว่าทอ ทอพุทธเท่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ ค่ะต่อไปนะคะ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปา อ่านว่าปอนะคะผอพึ่งอ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอนะคะต่อไปค่ะ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอบฤษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอลอจุลาอ่านว่าลอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอทั้งหมดนี้นะคะเป็นพยัญชนะไทยที่เราเรียกชื่อนะคะอ่านให้ถูกค่ะอ่านให้ถูกนะคะบางตัวก็จะมีเสียงเหมือนกันนะคะลูกอย่างเช่นสอสลาสอบฤษีสอเสืออ่านว่าสอเห็นไหมคะแต่ลักษณะ รูปลักษณะต่างกันการเขียนต่างกันแต่มีบางตัวนะคะอย่างเช่น พอพานฟอฟันก็ มีการเขียนคล้ายๆกันนะคะสังเกตง่ายๆบอใบไม้ปอปาก็เขียนคล้ายๆกันแต่เพียงปอปาลากหางยาวขึ้นมานะคะลูกต่อไปค่ะทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องชื่อของสระนะคะและก็วรรณยุกต์ไปพร้อมๆกันนะคะเราจำได้ไหมคะจากที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่อนุบาลแล้ว เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระสระบางตัวเป็นสระเสียงสั้นสระบางตัวเป็นสระเสียงยาวนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะลูก สระอะ ไปช้าๆนะคะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ ต่อไปนะคะลูก สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอื้อ สระอัว สระอัว ค่ะ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา หรือ รือ ต่อไปนะคะ ลือ ลือ เห็นไหมคะว่าสระจะมีในภาษาไทยจะมี32ตัวนะคะลูกที่ใช้ ประสมกับพยัญชนะออกมาเป็นคำนะคะ ส่วนวรรณยุกต์วรรณยุกต์นะคะก็จะมี4รูป5เสียงนะคะ รูปที่ไม่มีก็คือเสียงสามัญนะคะสามัญจะไม่มี รูปค่ะ ที่มีรูปวรรณยุกต์ก็จะมี ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวานะคะ จำไว้วรรณยุกต์จะมี4รูป5เสียงนะคะลูก ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอกเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวานะคะนักเรียน ทีนี้ เราก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับเลขไทยนะคะเราต้องจำได้เพราะมัน เป็นการเขียนเลขที่เป็นเลขไทย เป็นของคนไทยที่ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ เรามารู้จักตัวเลขไทยเลยนะคะลูก เลข1ไทย เลข2ไทย เลข3ไทย เลข4ไทย เลข5ไทย เลข6ไทย เลข7ไทย เลข8ไทย เลข9ไทย เลข10ไทย เด็กๆคะจำได้ไหมคะว่า ทั้งหมดนี้ ลักษณะการเขียน เลขไทยกับเลขอาหรับิกไม่เหมือนกันนะคะลูก อันนี้มีใช้เฉพาะ เป็น ประจำชาติของเราเลยนะคะคือเลขไทยเรามีพ่อขุนรามเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยให้เราได้เรียนนะคะ รู้ได้มีเอกลักษณ์ในภาษาของเรานะคะลูก ทีนี้ คลิปนี้คุณครูก็ได้ทบทวน ได้เตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนเกี่ยวกับการเรียน พยัญชนะไทย การอ่านพยัญชนะไทยแต่ละตัวนะคะค่ะแล้วก็สระ สระที่ใช้ประสมกับ พยัญชนะต้นนะคะแล้วก็เกิดเป็นคำต่างๆมากมายในภาษาไทยของเรานะคะ ในการเขียนหนังสือที่เป็นภาษาไทยของเรานะคะแล้วก็ ในการที่จะเกิดเป็นคำคำได้ก็จะต้องมีพยัญชนะ สระและก็วรรณยุกต์นะคะที่สำคัญวรรณยุกต์ก็จะทำให้เกิดมีเสียงที่เปลี่ยนไปนะคะ มีเสียงที่เปลี่ยนไปทำให้เสียงของคำนั้นเปลี่ยนอย่างเช่นคำว่า อะไรตา ป่าป้าป้าป่านะคะความสำคัญของวรรณยุกต์ก็จะมีร่วมด้วยกับในการเขียนคำของภาษาไทยนะคะลูก สำหรับคลิปนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะคุณครูก็มี กิจกรรมแบบฝึกหัดฝากให้นักเรียนนะคะไปหลังจากที่ได้เรียน ในออนไลน์นี้แล้ว ก็ไปทบทวนนะคะจะอยู่หน้าที่8นะคะลูกแบบฝึกหัดหน้าที่8นะคะเป็นการเขียนพยัญชนะ จากภาพดูรูปภาพก่อนแล้วก็เขียนชื่อพยัญชนะลงไปนะคะแล้วคุณครูก็อยากให้นักเรียนฝึกอ่านชื่อของพยัญชนะด้วยนะคะออกเสียงให้ถูกต้องนะคะลูก อย่างเช่น รอเรือลอลิงอย่างเงี้ยออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฝันก็ออกเสียงให้ถูกต้องนะคะลูก ก็คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนักเรียนที่ตั้งใจเรียนที่ตั้งใจหาความรู้ ทบทวนความรู้ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะแล้วก็ให้นักเรียนได้ดูแลสุขภาพของนักเรียนให้ดีนะคะดูแลสุขภาพให้ดี อย่าให้ได้เจ็บป่วยนะคะ ก็ถ้าหากเราสภาพ ร่างกายสุขภาพของเราดี นักเรียนก็จะเรียนรู้ได้ดีนะคะแต่ถ้าเราเจ็บป่วยเราก็จะจิตใจของเราก็จะ ไม่ได้สนใจ เกี่ยวกับเรื่องเรียนก็จะทำให้การเรียนของเราไม่ดีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน ค่ะสวัสดีค่ะ